TOYOTA FORTUNER ไมล์หลักหมื่นจะไปเป็นครอบครัวหรือทัวร์ยกแก๊งก็ลุยได้ไม่มีสะดุด สวัสดีค่ะ น้องสาวค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้จะพบกับคันนี้เลย TOYOTA FORTUNER เป็นรถ พี พี วี เป็นรถยนต์อเนกประสงค์นะคะ ที่เป็นที่นิยมมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA FORTUNER เป็นปี สองพันสิบหก เครื่อง สองจุด สี่ วี Auto คันนี้นะคะ ราคาขายเพียง เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท พกในส่วนของไมล์น้อยมากๆนะคะ มีการใช้งานแบบน้อยจริงๆ เพียงแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น ด้านหน้าดีไซน์สปอร์ตมาพร้อมโคมไฟหน้า i-Beam แอล อี ดี Projector ที่ให้ความสว่างมากกว่า พร้อมกับไฟตัดหมอกที่มีการตกแต่งด้วยโครเมียม แม็กโรงงานขอบ สิบแปด นิ้ว หน้าเงาร่องดำดูเข้ากับสีตัวรถเป็นอย่างดีเลยทีเดียว มือดึงประตูโครเมียมมาพร้อม smart keyless ที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มาพร้อมฝาท้ายที่สามารถเปิดปิดอัตโนมัติ สำหรับเบาะแถวที่ สาม ถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้งานก็สามารถที่จะพับเก็บและเพิ่มพื้นที่ในการจัดวางของได้มากเลยทีเดียว ภายในกว้างขวางมาพร้อมเบาะหนังสีน้ำตาลที่สามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทาง มาพร้อมปุ่ม Start Engine Start Stop และกุญแจรีโมทให้ถึง สอง ชุด พวงมาลัย Power พร้อม Cruise Control และ Paddle Shift Gear ที่สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ในขณะขับขี่ เพิ่มอรรถรสในการขับขี่เป็นอย่างมากเลยทีเดียว ผ่านการใช้งานน้อยมากๆเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นจอทัชสกรีนมาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ และ Navigator นำทาง แอร์ดิจิตอลที่เพิ่มความเย็นฉ่ำภายในตัวรถเป็นอย่างมาก เกียร์อัตโนมัติแบบ เจ็ด สปีด มาพร้อม Eco Mode และ Power Mode มาพร้อมช่องเก็บของที่สามารถเก็บของได้เยอะ และกล่อง cool box ที่สามารถที่จะเก็บความเย็นได้ ออกรถวันนี้ตกแต่งฟรีสเกิร์ต ที อาร์ ดี ครบชุด โทรมาเลยนะคะ เพื่อรับสิทธิพิเศษไม่ว่าจะเป็นคูปองน้ำมันมูลค่า สามพัน บาท และยังลุ้นรับในส่วนของ ไอโฟน สิบสาม พัดลมไอน้ำ ทีวี สมาร์ท ซัมซุง ห้าสิบ นิ้ว และของขวัญของรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย โทรมาเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า และอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าค่ะ น้องสาวจะมารีวิวรุ่นไหนให้ชมกันสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ